ช่วง Dream for Speed by สิงห์สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น โครงการ Singha Kart Cup ที่จัดขึ้นโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นนอกจากคิมิไรโคเนนในฐานะทูตประจำโครงการรวมถึงคาร์โลแวนแดมและตินสีไตรแล้วแบงค์กันตศักดิ์กุศิริอีกหนึ่งนักขับหัวใจสิงห์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น้องๆที่เข้าร่วมโครงการจะได้พบกับเขาในฐานะผู้ฝึกสอน Singha Kart Cup โดยกันตศักดิ์กุศิริหรือโค้ชแบงค์ของน้องๆเป็นนักขับหนุ่มที่ซึมซับเรื่องราวของรถแข่งและคลุกคลีกับสนามพีระเซอร์กิตมาตั้งแต่เด็กขณะที่ปัจจุบันยังคงลงแข่งขันรถยนต์ทางเรียบและคว้าแชมป์ได้อย่างต่อเนื่องหลังมีโอกาสได้เข้าสู่ทีมสิงห์มอเตอร์สปอร์ตและได้วาดลวดลายบน track ความเร็ว Thailand Super Series มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ จากนักขับมือใหม่กันตศักดิ์ได้รับโอกาสได้ลงแข่งขันกับนักแข่งหัวใจสิงห์ทั้งคุณต๊อดปิติพิรมภักดีรวมถึงคุณเต้ภูริศพิรมภักดีพร้อมคว้าถ้วยรางวัลการแข่งขันมากมายทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีผลงานส่วนตัวล่าสุดรวมเป็นหนึ่งในนักแข่งไทยคว้าแชมป์รายการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดูไบที่สนามดูไบออโตโดรมในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ส่วนเป้าหมายในฐานะผู้ฝึกสอน Singha Kart Cup สองพันยี่สิบสอง กันตศักดิ์เผยว่าพร้อมจะดึงศักยภาพของน้องๆออกมาอย่างเต็มความสามารถและจะแนะนำดูแลน้องๆที่เข้าร่วมโครงการทุกคนเต็มที่อย่างแน่นอน